สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับนักเรียนก็วันนี้นะครับก็เป็น
มาตา เฮ้ยก็โอ้ได้แล้ว อย่าเพิ่ง
อีกคลาสหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เราเจอกันในวิชาคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับป
มาตาอย่าเพิ่งทำอะไร
.1/2 นะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องนะครับไมโครบิตนะครับเราก็เรียนมาหลายครั้งแล้วแต่วันนี้อยากจะทบทวนความรู้เดิมๆให้เธอได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้อ่ะฟังครูก่อนเร็วไม่คุยครับ นะครับ ก็นะครับบนจอตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรก่อนดูบนกระดานดูบนจอก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอให้ดูหนึ่ง เรื่องนะครับเกี่ยวกับไมโครบิตนะครับ อาจจะตรงกับที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ อาจจะตรงกับที่เราเคยทำมาแล้วบ้างนะครับแต่วันนี้มาทบทวนนะครับดูว่าสิ่งที่เราเคยทำ กับสิ่งที่วิดีโอพูดจะเหมือนหรือคล้ายกันหรือเปล่านะครับ
ไม่เหมือนกันตอนนี้
เพราะหลายครั้งที่เราทำนะครับเราก็ทำแบบ ไง ไม่ตั้งใจนะครับวันนี้ก็เราเดี๋ยวเราดูก่อนว่าทฤษฎีกับที่เราปฏิบัติ ทำไมถึงครูบอกว่าให้ทำ ทบทวนนี้อ่ะดูครับ วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับมี2หัวข้อหัวข้อแรกที่1นะครับอ่ะมองมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ไม้กูอยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม้จริงอยู่นะ อ่ะอยู่ฝั่งนี้ อ่ะมองมาฝั่งนี้นะครับ เรามีโจทย์เรา2ข้อนะครับข้อแรกคือ on start อ่ะ on start นะครับ ข้อที่2 forever
เวอร์
นะครับเราจะมี2ข้อนี้ในการ ทำงานวันนี้นะครับ อันแรกนะครับ หมายถึงว่าเราจะ ยังไง on start ใครเข้าใจบ้างตรงนี้ ก็คือเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรกจะเริ่มทำงานเลยนะครับส่วนอันที่2 forever คือทำงานวนวนวนจนกว่าเราจะเสร็จภารกิจใช่ไหมครับ
วันนี้
มี 2อย่างนะครับที่แตกต่างกันอันที่1 on start หมายถึงกดสวิตช์เปิดเครื่อง นะครับ เปิดทำงาน ก็ทำคำสั่งจนเสร็จแค่ครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับส่วน forever ทำวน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 จนกว่าจะหมดคำสั่ง อ่ะพูดตามครับ on start forever
ออนสตา
นะครับสองคำสั่งนี้นะครับเป็นคำสั่งที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสองคำสั่งนี้ จะ ทำงานเหมือนกับที่ เราคิดหรือเปล่านะครับ ดูวิดีโอก่อนครับ ไม่พูดไม่ส่งเสียงดังนะครับดูวิดีโอตามไปก่อน
ณ โรงเรียนบ้านหม่อน
วันนี้ครูบิ๊กกับครูพลอย จะมาสอนการเขียนโปรแกรมบนบอร์ดไมโครบิตกันนะครับ บอร์ดไมโครบิต เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิดหนึ่งที่มีความยืดหยุ่นในการพัฒนาโปรแกรมสูง
แต่การใช้งานไม่ยาก เพียงเลือกใช้โค้ดบล็อกคำสั่งสำเร็จรูปลากแล้ววางบล็อกต่อกัน แล้วกำหนดค่าที่เหมาะสม
หรือใช้วิธีการเขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถรองรับพัฒนาโปรแกรมได้หลายภาษา สามารถใช้งานได้ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ makecode.microbit.org โดยหน้าแรกจะปรากฏภาพดังนี้
ก่อนอื่นให้เลือกรูปแบบการเขียนโปรแกรมด้วยบล็อกคำสั่ง หรือภาษา JavaScript เมื่อเข้าใช้งานที่เว็บไซต์ makecode.microbit.org แล้วให้เด็กๆคลิกที่ New Project จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรม ดังภาพ หน้าต่างโปรแกรมประกอบด้วย 1. บล็อก คือพื้นที่รวบรวมคำสั่งหรือบล็อกทั้งหมด 2. 1. บล็อก คือพื้นที่ ดังภาพ
เราฟังทางตรงนี้นิดนึงนะครับ ทุกคนตบมือหนึ่งครั้งครับ ตบมือหนึ่งครั้งครับ พร้อมยังพร้อมหรือยังพร้อมที่จะเรียนยังนะครับ กอดอกมองที่หน้าจอครับมองบนกระดานมองกระดานวันนี้ไม่จับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ นะครับ เรามาเรียนกันทบทวนกันนิดนึงนะครับที่เราเคยใช้กันกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอะไรครับ กลุ่มอะไร กลุ่มคำสั่งใช่ไหม เป็นบล็อกคำสั่งใช่ไหมครับและตรงนี้คือเป็นชื่อบอกว่า ในแต่ละบล็อกจะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ basic ก็มี อะไรครับ มี อะไร บอร์ดไฟนะครับที่เป็นตัวโชว์ LED ใช่ไหมครับที่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นหัวใจเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ที่เราสร้างขึ้นถูกไหมครับInput Music เป็นอะไรเพลง LED ไฟวิ่งนะครับ เรดิโอ เสียงต่างๆนะครับ ดูเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับอันนี้คือชื่อของแต่ละกลุ่มคำสั่ง แล้วก็นี่คือคำสั่งย่อยของกลุ่มคำสั่งนั้นนะครับ ที่เราเจอกัน2อันเมื่อกี้ที่เราอ่านกันเห็นไหมครับอยู่นี่ครับ on start อยู่นี่เคยเห็นแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้ forever เป็นยังไง อีกอันหนึ่งใช่ไหมครับOn
เป็นแบบนั้น
start forever
ว้าว
สองอันนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้สองตัวนี้ในการ เรียนนะครับโอเค ไปดูต่อนะครับเดี๋ยวก็จะบอกว่า คำสั่งที่เราเขียนเป็นแบบอะไรครับบล็อกคำสั่ง ใช่ไหมครับและเดี๋ยวถ้าเกิดเราโตขึ้นเราจะต้องไปเขียนแบบ JavaScript ซึ่งเป็นข้อความหลายๆตัวมาเรียงต่อกันเป็นคำสั่งอันนั้นยากขึ้นแต่ตอนนี้เราป.1 เราเรียนแค่บล็อกคำสั่งก่อนเป็นบล็อกอย่างนี้เป็นบล็อกบล็อกบล็อกมานะครับ ไปดูต่อนะครับ
หน้าต่างโปรแกรมประกอบด้วย 1. บล็อก คือพื้นที่รวบรวมคำสั่งหรือบล็อกทั้งหมด
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวครูช่วย เห็นยังครับเป็นบล็อกคำสั่ง
2. กลุ่มบล็อก คือพื้นที่แสดงกลุ่มบล็อกหรือสคริปต์ทั้งหมด 3. พื้นที่แสดงผลการทำงาน
ด้วย
4. พื้นที่การทำงานหรือพื้นที่เขียนสคริปต์
ไม่ตั้งแต่เลย
พวกเราอยากทดลองเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองกันแล้วล่ะคะ
อยากทดลองยัง
อยากเลย
ถ้าอยากแล้วมาเรียนรู้ก่อนสองคำสั่งวันนี้ที่เราเรียนกันคือ
งั้นมาเริ่มกันเลย ในพื้นที่ทำงานจะมีบล็อกตั้งต้น 2 ตัว
อะไรครับ
ผมเอามันดีดออกครับ
ปรากฏ นั่นคือ
on start กับ forever
Start และ Forever
นะครับสองอัน
On Start กับ Forever มีหน้าที่
ก็ถามเลยครับว่า on start กับ forever มีหน้าที่ไว้สำหรับทำอะไรครับ
อาป้าไม่ทำอะไร
บอกครูได้ไหม อ่านพร้อมกันเร็ว on start
อาสตาร์ forever
กับ forever มีหน้าที่ไว้สำหรับทำอะไรครับ
มีหน้าที่ไว้สำหรับทำอะไรครับ
เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกให้เรานะครับทำอะไรครับ เรารู้ยัง
สำหรับทำอะไรเหรอครับ On Start เมื่อมีการ
ทำอะไร ฟังเลย
คำสั่งทั้งหมดที่อยู่ภายในบล็อกนี้จะทำงานทันที
คุณครูทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
Forever เป็นบล็อกกำหนดให้คำสั่งที่อยู่ภายในบล็อกทำงานต่อเนื่อง
เหมือนที่ครูบอกไหมเมื่อกี้นะครับ on start เมื่อมีการจ่ายไฟหรือเปิดคำสั่ง ก็จะเริ่มทำคำสั่งทั้งหมดภายในบล็อก
เที่ยว
ทันทีใช่ไหมรอบเดียวหนึ่งรอบใช่ไหมแต่ forever เป็นคำสั่งที่ อะไรเป็นบล็อกกำหนดให้ สั่งงานอยู่ทำงานต่อเนื่องวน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 จนหมดคำสั่งใช่ไหมครับอ่ะสองอย่างนะวันนี้นะสองเรื่อง
ขาทำไมมันเป็นแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวครูช่วยแป๊บหนึ่งเพราะตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรเลย
กูด้วย มา
อ่ะ
แก้ว
ไปต่อ
แบบวนซ้ำๆ
ของมาเวลมันดีครูครับของมาเวลมันดีออก
โดยมี 2 กลุ่มหลักนั่นก็คือ Basic และ Input ค่ะ
Input กับ basic กับ input
อ่ะ
เฮ้ย
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
คุณครูขาทำให้หน่อย
คำสั่งแรกนะ
คุณครูขาทำให้หน่อย ครูของผม
อ่ะ
กดตรงนี้
ดูบนจอครูก่อนก่อนลงครับดูบนจอครูก่อน
เอาลูกกด
ข้างหลังดูบนจอครูก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรก่อน
บอกแล้ว
นะครับ เมื่อกี้ตอนเราเข้ามา ครูเปิดโปรแกรม micro:bit IDE ถูกไหมครับ
ใช่
ตอนนี้บนหน้าจอเราเป็น micro:bit ถูกไหมครับ
ยิงตามครู
เดี๋ยวครู กลับไปนิดนึง
มันดีออกอยู่แล้ว ของสีมันสีแดงของเราเป็นสีเขียว เมื่อกี้เราถือว่า SPD กับ Layer แล้วก็ ว่ามาดู คุณครูขาทำให้หน่อย
นะครับเจอหน้านี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ครูเปิดทิ้งไว้
ใช่
ให้เรากดบวกครับกดบวกหนึ่งครั้ง
ผมกดก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
กดบวกครับบวกสีน้ำเงิน
ผมเสร็จแล้วคุณครูครับเป็นแบบนี้
กดบวกสีน้ำเงินนะครับ
ครูช่วยผมหน่อยนะ
เขียนเลยครับ1 2 3 4ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้อง
ผมเขียน ครูผมกดแล้วนะ
แล้วก็
กดแล้ว ทำไงอ่ะ เสร็จแล้ว ครู ของผมได้แล้วทำไงโอฟ้า ไมโครโฟนไมโคร ไมโครเบต
เขียนเลยครับ1 2 3 4 1 2 3 4
ครูแป๊บนึงรอ ไมโครบิต
2 3 4แล้วก็กดสีเขียวเลย
นี่ เขียนตามแล้ว
1 2 3 4แล้วกดสีเขียวเลย
ครูมาช่วยผมก่อน
กดบวกครับกดบวก
เป็นไงอ่ะวัว
กดบวก
เกี่ยวมันไงอ่ะครู ก็แล้ว
กดบวก พิมพ์1 2 3 4เลยครับ1 2 3 4
แล้ว ยังไงอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูจะช่วยครับ
กดกากบาทใช่ไหม ไม่ใช่ กดกากบาทกดกากบาท กากบาท เดี๋ยวสิครูทำงาน
โอเคได้แล้วกดบวกแล้วก็พิมพ์1 2 3 4 1 2 3 4แล้วกดสีเขียว
เขา เป็นสีฟ้า แล้วทำไมต่อ แล้วของเราก็เป็นสีฟ้า ของเราไม่ได้เลยว่าของเราเป็นสีฟ้า
1 2 3 4พิมพ์เลยครับ
ผมไม่ต้องพิมพ์
กดแล้วใช่ไหม
ผมพิมพ์แค่หนึ่งก็ได้แล้ว
1 2 3 4แล้วกดสีเขียว
รอแป๊บเดียวนะให้มันทำงานเสร็จก่อน
กด 1 2 3 4แล้วกดสีเขียว1 2 3 4กดสีเขียว
นี่มาแล้วเอาสายมาโควิด ช่องเรา
กดสีเขียว
ก็ได้แล้ว
โอเค
ของเราเป็นสีส้มแล้วทำไมของเราเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ครูไปช่วย
ทุกคนขึ้นเหมือนของกูยัง
มาแล้วค่ะ
1 2 3 4ใช่ไหม
ครับครูจะเติมเลข5ทำไม
แล้วกดสีเขียวถูกไหม สีเขียวอ่านว่า create แปลว่าการสร้าง มาแล้วเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
เอาเป็นสองเลย
ดูปิดปากนิดนึง
ไปกดที่กากบาท
ฟังกูนิดนึง ฟังกูนิดนึงตอนนี้หน้าจอของทุกคนเหมือนกันแล้วยัง เหมือนแล้ว เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ เมื่อกี้เราคุยกันว่า on start ทำแค่ครั้งเดียวถูกไหมครับเมื่อใหญ่ไป ถ้า forever ทำวนไปวนไปวนไปใช่ไหมครับ เราลองดูอย่างนี้ ครูไปที่ basic นะครับ ครูเลือกหัวใจ อันนี้ show icon อันนี้นะ ให้เราเลือก show icon นี่นะ แล้วลากออกมา ใส่ตรงนี้หนึ่งอัน ใส่เหมือนกันนะ basic show icon เลือกออกมา เอาแค่นี้ก่อน
ครูแป๊บนึง ครูแป๊บนึงค่ะ
แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวได้แล้วค่ะโอ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอาแค่นี้นะ ตอนนี้
ไปซื้อก่อน
หัวใจเป็นยังไง
ทดลองก่อน
หยุดอยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
หยุดอยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
ครูจะเอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้ ลองดูนะ
ผมเออ
เอามาไว้ตรงนี้นะ แล้วเปลี่ยนเป็นหัวใจเล็กนะ
มันหัวใจเล็กเหรอ
เกิดยังไงครับ ดูบนกระดานก่อนก็ได้ดูบนกระดานก่อนได้ ตอนนี้เมื่อกี้ถ้าใครสังเกต เมื่อใครสังเกตเมื่อกี้ สังเกตดีๆกูกด ลัน เกิดอะไรขึ้น หัวใจใหญ่หนึ่งครั้ แล้วก็หัวใจเล็กแล้วก็หยุดเลยใช่ไหม
พูดทำไงอ่ะเมื่อกี้ผมยังไม่ทำ
ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง มองมาฝั่งนี้ มองมาฝั่งนี้เห็นปุ่มนี้ไหมครับ
เห็น
ปุ่มนี้เป็นปุ่มรันโปรแกรมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมกับปุ่มสามเหลี่ยมถูกไหม กดหนึ่งครั้ง
กดแล้ว
แล้วกดสามเหลี่ยมเป็นหัวใจโตหนึ่งอันและเป็นหัวใจเล็กหนึ่งอันถูกไหม เหมือนที่เราพูดกันไหมว่า on start จะทำงานแค่ รอบเดียว จริงหรือเปล่า ลองดูครับรอบเดียวไหม
เอาใหม่เอาใหม่เดียว
รอบเดียวเลย มาวางนี้เอาหัวใจเล็ก ปั๊บ
อันนี้เลย
กด play เป็นไง รอบเดียวไหม รอบเดียว ใช่ไหมเอาหัวใจเล็กเปลี่ยนเป็นหัวใจเล็ก เปลี่ยนเป็นหัวใจเล็ก
ก็ต้องทิ้งขยะก่อน
แล้วกด play รอบเดียวหยุดเลยใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้
หัวใจใหญ่และเล็กเปลี่ยนเป็นเล็กด้วย
โอ้โหรถไฟอ่ะ กูไททันทำอะไรกับเครื่อง ผมนี่
หัวใจใหญ่และเล็กรอบเดียวหยุดเลยใช่ไหม
ทิ้งไม่ได้
ไหนอ่ะ on start อยู่ไหนซะแล้ว
ต้องหยิบทิ้งก่อนหยิบ
มานี่ เอามาไอคอน
เอาทำไมมันหยุด
หัวใจใหญ่
นี่หยิบได้แล้ว
หัวใจเล็ก แล้วสตาร์ทดูดิ run โปรแกรมนี้เป็นไง หัวใจใหญ่และเล็กหยุดเลยใช่ไหม มันหยุดเลยปล่อยก่อนปล่อยมือ ทำตามก่อนทำตามก่อนอย่าเพิ่งทำอย่างอื่น
เดียว
เแล้วก็หยุดเลยใช่ไหมไม่ทำต่อแล้วจริงหรือเปล่า
ครับอันนี้นี่มันคือ
เอาปล่อยมือปล่อยมือ มันทำครั้งเดียวใช่ไหมโตแล้วเล็กเลยใช่ไหม จริงหรือเปล่า ได้ครั้งเดียวใช่ไหม ได้ครั้งเดียวไหม โตแล้วก็เล็กเลย ทีนี้ ครูขอเปลี่ยนอย่างนี้ มองที่กระดานนะกอดมือกอดอกไว้ก่อนจับเมาส์ไม่วางเมาส์นะครับ ไม่กอดจับเมาส์นะ ครูจะย้ายทั้งสองไอคอนเลย มาไว้ฝั่งนี้ลองดูว่าเหมือนกับที่เราบอกไหมว่า ถ้าเป็น forever จะทำงานวนไปวนไปวนไปอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมหยุดใช่ไหม เมื่อกี้เราทำ on start เป็นแค่โตแล้วก็เล็กแล้วก็หยุดเลย รอบเดียว ลองดูว่าฝั่งนี้จะวนเหมือนที่เขาพูดไหมครูเปลี่ยนยังไง ไม่ต้องจับก่อนดูให้เสร็จก่อนดูบนดูกระดานก่อน
คุณครูทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ครูจับลากนี้เลยนะ มันจะไปทั้งคู่ใช่ไหม
คุณครูคะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
แล้วมาวางฝั่งนี้
เป็นอะไร เป็นอะไรคะ ทำไมเป็นแบบนี้
ลากเหมือนของกูเลยครับ
แล้วอยู่นี่
เอาไว้ฝั่งนี้ลองดูเป็นไง มันจะเป็นตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กวนจนกว่าเราจะ หยุดคำสั่งใช่หรือเปล่า
คุณครูคะทำไมเป็นแบบนี้
ยังไงล่ะ
หยิบอันนี้ออกมาได้ไหมมันหยิบออกไม่ได้อ่ะ มันหยิบออกไม่ได้เอาอันใหม่เอาอันใหม่
ไว้ฝั่งนี้
เอาอันใหม่
ลองดู กด play เลยครับ
มันค้างแล้วของนี้
กด play เลย
แต่ของเราไม่ค้าง
หยุดไหม
ไม่หยุด
ไม่หยุดใช่ไหมหมุนอยู่นั่นแหละเป็นเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กเล็กใหญ่เล็กใหญ่อยู่นั่นแหละใช่ไหม
ไม่เกี่ยวนั่นแหละ
ไม่ยอมหยุดเลยใช่ไหม เพราะอะไรครับ
เอาไม่กลัว
เพราะฝั่งขวาเป็น forever
เบอร์
forever คือทำงานวนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำจนกว่าเราจะหยุดคำสั่ง เป็นจริงแล้วอย่างนี้
จริง
เป็นจริงไหมครับ
จริง
จริงหรือเปล่า เมื่อกี้ก็บอกว่า ทำงานแค่
รอบเดียว
หนึ่ง
เดียว
รอบแต่ถ้าฝั่งนี้ ทำซ้ำใช่ไหมไปเรื่อยๆวนวนวนอยู่นั่นแหละวนอยู่เรื่อยๆใช่ไหม วนจนกว่าจะหมดคำสั่งหรือเราจะปิดโปรแกรมไปนะครับได้หรือเปล่าได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
ใครไม่เข้าใจยกมือหน่อย
โอ้
เข้าใจไหมครับ เข้าใจแล้วนะ นะครับทีนี้เราสามารถไปประยุกต์อะไรได้บ้าง
เอารูปหัวใจอันหนึ่ง
ไปทำยังไงบ้าง ถ้าครูอยากเปลี่ยนล่ะ
เป็นหัวใจไหม
เปลี่ยนเป็นรูปสัตว์ได้ไหม
ไม่เป็นหัวใจ
หัวใจใหญ่แล้วก็เป็นรูปสัตว์ ไหนลองเปลี่ยนดูครับ ให้มันวนไปวนไปวนไป
สัตว์อะไร
ครูอยากได้หัวใจหนึ่งดวงแล้วก็เป็นรูปอะไรดี สัตว์อะไรดีสักตัวหนึ่ง
เป็ด
ยีราฟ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 คอยาวเลย
ทำยังไงนี่ไง
เปลี่ยนรูปไอคอนเป็นยีราฟคอยาวครับ
เปลี่ยนแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เป็นหัวใจ แล้วก็ยีราฟคอยาวไหม วนอยู่ใช่ไหมวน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 กี่รอบ
นี่เหรอ
วนอยู่กี่รอบ
รู้แล้วรู้แล้ว
เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไอคอนนี้ใช่ไหม
ผมรู้แล้ว
เป็นยีราฟอยู่ไหน อยู่นี่อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว
ยีราฟลูก
กลายเป็น หัวใจใหญ่แล้วก็ยีราฟหัวใจใหญ่แล้วก็ยีราฟ วนจนกว่าเราจะปิ
เรายังไม่รู้
โปรแกรมใช่ไหม จริงหรือเปล่า
เอง
ของใครได้แล้วยกมือ ได้แล้วยกมือ
โอ๊ยแล้ว
ได้แล้วยังได้ยังได้ยัง ยากไหมยากไหม
ไม่
ไม่ยากเลยเห็นไหม ถ้าเมื่อไหร่เรารู้คำสั่งเรารู้วิธีการ
ที่จริงของเราเป็น
นะครับ ยากไหม
มันสลับกับด่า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 
เก็บยีราฟลูกยีราฟ
ก็อยู่ว่าด่า
ไหนยักษ์ไหน
มาเดี๋ยวเราหน่อยนี่กันหน่อย
นี่นี่
โอ้
โอเค
ของมาเวลของมาเวล
ได้หรือเปล่า
ของเราสลับ
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ยีราฟมันก็ต้องมี
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ได้แล้ว ยีราฟ
คราวนี้ลองกลับไปดูอีกทีนึง ลองดูว่าเชื่อจะเชื่อครูดีหรือเปล่าเชื่อไหมหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่า กลับมาคำสั่งที่หนึ่งดู ว่ามันทำงานรอบเดียวไหม
รอบเดียว
คิดว่ารอบเดียวไหม ถ้าครูย้ายทั้งก้อนเนี้ยมาไว้ฝั่งนี้จะกลายเป็นแค่หัวใจแล้วก็ยีราฟก็หยุดเลยไหม ใช่ไหมลองย้ายครับย้ายกลับมาย้ายกลับมา
ย้ายมาแล้ว
ย้ายกลับมาย้ายกลับมา ย้ายกลับมา
เฮ้ยรอบเดียวครูครับรอบเดียว
รอบเดียวใช่ไหม หัวใจแล้วก็ยีราฟหยุดเลย หยุดหรือเปล่า
หยุดเลยครู
หยุดนิ่งเลยไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่ทำไมของหนูหยุดไม่หยุดนิ่งอ่ะ
ย้ายมาฝั่งนี้ดิย้ายมาฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้
ผมย้ายเสร็จแล้ว
ย้ายมาฝั่งนี้
ของเราน้ำมันหยุดแล้วของน้ำมันหยุดแล้ว
หยุดไหม
หยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดเลยใช่ไหม
หยุดเลย
เอาเลย
หยุด
วันนี้เราได้ไหม
ย้ายมาเปลี่ยน
ได้นะ
มันไม่หยุดทีครับ
ของได้ไม่หยุดของได้ไม่หยุด
ของมาเวอยู่ forever
ทำไมอ่ะต้องย้ายกลับมาดิ
ย้ายกลับไม่ได้
ย้ายกลับไม่ได้เลย
มันเยอะ
ช่วยเอามาช่วยปล่อยมือ
แล้วทำไมมันค้างตอนนี้มันค้าง
ทิ้งก่อน
มันค้างครูค้างค้าง
มันมีปัญหาแล้วเนี่ยแสดงว่า
โอ้มาเวเหลือทำมันมากใช่ไหม
ย้ายมาฝั่งนี้
ไม่
เอาลองดู ไม่เป็นไรอาจจะมีปัญหาเรื่องของเครื่องนะครับเอาไหนของเธอทำไมไม่ย้าย ย้าย หัวใจ
ทุกคนเราสามารถเปิดตรงนี้ได้ นี่ไงมันค้างกดได้ตรงนี้
กับอะไร ยีราฟ อะไรนี่เอาไม่เอา
กดได้ทั้ง
เอาแล้ว หัวใจแล้วก็ยีราฟครั้งเดียวไหม จบเลยใช่ไหม แค่ครั้งเดียวใช่ไหม ครั้งเดียวเลยใช่ไหม ไม่ทำงานแล้วใช่ไหม
นี่ได้สองอันที่เราลงก่อนแล้วไม่ได้ กดให้แพ้
อ่ะ
นี่กด
สรุป
โอ้ไม่ต้องกดเดี๋ยวเขา
อ่ะนั่งกับที่ครับ
เดี๋ยวเขียน
สรุปว่า ไม่คุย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 นิ่งนิดนึงนิ่งนิดนึง วางเมาส์ วางเมาส์ครับ มาสรุปกันสรุปกันครับ สรุปว่าวันนี้ สองคำสั่งที่เราเรียนกันคำสั่งที่หนึ่งคือ on start พูดดังๆ on start
For apple.
เดี๋ยวแปลก่อน on start คือทำงานหนึ่งรอบ แล้วหยุดเลยใช่ไหม
ใช่
on start พูดตามกู on start หลักการทำงานคือ
หลักการทำงานคือ
ทำงานแค่หนึ่งรอบ
ทำงานแค่หนึ่งรอบ
พูดพร้อมกันตอนนี้ on start หลักการทำงานคือ
หลักการทำงานคือ
ทำงานแค่หนึ่งรอบครั้งเดียว
ทำงานแค่หนึ่งรอบครั้งเดียว
อีกรอบอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ Forever ทำงานยังไง
วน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 
ทำงาน วนไปวนไปจนกว่าจะหมดคำสั่ง หรือเราจะหยุดการทำ ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจบหลักสูตรตัวนี้ไปก่อนนะครับ หมดเวลาพอดีนะครับไม่เยอะนะครับวันนี้เราเรียนไม่เยอะเพราะว่าเราเป็นการทบทวนแล้วก็เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการเขียนโปรแกรมต่อไปนะครับ หวังว่า คงจะเอาคำสั่งพวกนี้ไปต่อยอดในงานอื่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้พื้นฐานเหล่านี้เราต่อยอดไปอย่างอื่นได้ไหม เกิดเราพลาดไปเราไปใส่ใน on start มันทำได้ครั้งเดียวนั่นแหละจริงหรือเปล่า โอเคนะครับ อ่ะ พอสมควร หัวหน้าห้องบอกครับ
ให้ลูกศร
หัวหน้าห้องบอกก่อนเดี๋ยวก็เก็บเครื่อง
ทั้งหมด ทั้งหมดยืน ให้ทั้งหมดระวังแล้วขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ